ต่อไปเป็น หกเหลี่ยมหกเหลี่ยมมี3รูปถ้าไม่ผิดนะหกเหลี่ยมจะมี2ลักษณะก็คือหกเหลี่ยมในวงกลมกับหกเหลี่ยมนอกวงกลม หกเหลี่ยมนอกวงกลมเขียนได้2ลักษณะนะครับ ขั้นต้นเรามาดูหกเหลี่ยมในวงกลมก่อนนะครับหกเหลี่ยมในวงกลมเป็นแบบ นะ ขึ้นเหมือนเดิมนะครับขึ้นเหมือนเดิมก็คือ ขึ้นโดยการ สร้างสี่เหลี่ยมสร้างเครื่องหมายบวกก่อนก็ได้แล้วก็สร้างวงกลมนะครับ รัศมีจากจุด O ขึ้นไปตามที่กำหนดหรือจะสร้างวงกลมก่อนแล้วก็สร้างเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้นะครับ สร้างได้2วิธีนะครับสร้างได้อันนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้วงเวียนนะครับใช้วงเวียนกลางระหว่าง เอา ไอ้แหลมๆของวงเวียนเป็นจุดศูนย์กลางจิ้มที่จุด A กลางวงเวียนมาถึงจุด O ตรงนี้นะครับกลางมาถึงจุด O นะครับเสร็จแล้วลากส่วนโค้งอันนี้ลากส่วนโค้งอันนี้นะครับเนี่ยที่เป็นส่วนโค้งหงาย ก็คือกลางวงเวียนที่จุด A เป็นจุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับรัศมี R ก็คือรัศมีจาก A มาถึง O นะครับ ลากเส้นโค้งเส้นนี้นะครับเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเราย้าย จุดศูนย์กลางจาก A ลงมา D ใช้ D เป็นจุดศูนย์กลางนะครับกลางวงเวียนไปถึงจุด O เหมือนกัน ลากเส้นโค้งเส้นนี้ นะครับลากเส้นโค้งเส้นนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เขียนเชื่อมแบบนี้ ลากเส้นเชื่อมแบบนี้นะครับระหว่าง จุด A จุด D ที่เราใช้นะจุด A จุด D ที่เราใช้จุด A ก็ลากไปตัดจุด A ก็ลากไปตัดกับเส้น โค้งนะครับที่ตัดกับวงกลมนะครับนี่ลากแล้วก็ลากลงมานี่ลาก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 มานี่นะครับ โอเคอันนี้คือ หกเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมนะครับหกเหลี่ยมที่อยู่ในวงกลมเดี๋ยวสาธิตวิธีการเขียนให้ดูนะครับ นะ กูถามว่าก่อนไปเขียนกูถามว่าไอ้เส้นกากบาทสีดำเนี่ยเส้นรอบเส้นไอ้เส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยจำเป็นต้องเขียนไหม เราทำอะไรเราต้องลดขั้นตอนให้เยอะที่สุดเขียนเส้นให้น้อยที่สุด อันนี้จำเป็นต้องเขียนไหมเส้นผ่านศูนย์กลางสีดำเนี่ยสองเส้นจำเป็นต้องเขียนไหมครับ ในมุมมองของนักเรียนเมื่อดูจบแล้ว ต้องเขียนไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก จริงๆไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้เนาะ อ้าว โอเคอย่างนี้นะครับมาที่รูปนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องเขียนก็ได้นะครับถ้าเรากำหนดจุดศูนย์กลางไว้เป็นแบบนี้ครูจุดไว้ ว่าอ๋อเราตอนนี้ต้องการวงกลมแบบนี้อยู่จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ จุดไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สร้าง วงกลมหนึ่งวงนะครับสร้างวงกลมหนึ่งวงปั๊บ สร้างวงกลมหนึ่งวงนะครับแบบนี้ เนาะ เสร็จแล้วเราต้องหาจุด A กับจุด D ก็สร้างเราก็เอาไม้ เซตนะครับกับ T วางนี้นะครับวิธีการใช้นะครับไม้ T ต้องอยู่แบบนี้เนาะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอา เซตมาวางอย่างนี้นะครับวางติดกับตัวขอบของไม้ T นะครับเสร็จเรียบร้อยลากเข้าไปหาจุดนะครับเราจะตีเส้นตรงไหนลากเข้าไปหาจุดตรงนั้นนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ ตีเส้นนะครับก็ตรงนี้เป็นจุด A ตรงนี้เป็นจุด D อย่างนี้นะครับ B กับ C ครูไม่เขียนเพราะมันไม่จำเป็นต้องใช้มันลบนะครับเสร็จแล้ว เราก็ใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กลางวงเวียนไปจนจุดศูนย์กลางเดิมตรงนี้ เนาะ มันใช้รัศมีเท่าเดิมแล้วเราเขียนเส้นโค้งเส้นนี้1เส้น เขียนเส้นโค้งเส้นนี้1เส้นนะครับ นะ ย้ายจุดศูนย์กลางจาก A มาไว้ข้างล่างก็คือจุด D นะครับ ถ้าวงเช็คนิดนึงว่าวงเวียนมันขยับไหมถ้าไม่ขยับเราก็ตีเส้นนะครับตีเส้นโค้งเส้นนี้นะครับจะได้เส้นโค้งหงาย1เส้นกับเส้นโค้ง คว่ำ1เส้น นะครับ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้มันก็ได้จุดนะครับ ตรงนี้1จุด ตรงนี้1จุดนะครับจุดตัดตรงนี้1จุดเป็นจุดตัด นะครับตรงนี้1จุดเป็นจุดตัด ตรงนี้1จุดเป็นจุดตัดตรงนี้1จุดเป็นจุดตัดลากเส้นเชื่อมจุดตัดทั้งหมดนะครับลากเส้นตรงเชื่อมจุดตัดทั้งหมดนะครับลากเส้นตรงเชื่อมจุดตัดทั้งหมดนะครับ นะอ๋อ ขาตั้งกล้องขยับ นะครับนี่ลากจึ๊บ เราลากเชื่อมให้หมดเลยนะครับลากเชื่อมให้หมดเลย ก็จะได้เป็นรูป หกเหลี่ยมนะครับลากจะได้เป็นรูปหกเหลี่ยมอันนี้ เรามีจุดต้นกับจุดปลายแล้วไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ต้องใช้ไม้ทีก็ได้นะครับ ลากนะครับตาต้องดีๆนิดนึงนะครับว่า ให้มีอยู่บนจุดนะครับ ก็จะได้ เป็นรูป หกเหลี่ยมนะครับอันนี้ก็จะเป็น รูป หกเหลี่ยม ใน วงกลมนะครับในวงกลมนะ นะครับ รูปหกเหลี่ยมในวงกลมนะ ดูนอกวงกลมบ้างนะครับ นอกวงกลมมี2แบบนะครับดูตามรูปนะครับดูตามรูป มี2แบบก็คือ จัดวางแบบนี้นะครับจัดวางโดยใช้มุมแบบนี้นะครับจัดวางแบบนี้กับจัดวางแบบนี้2รูปนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมนอกวงกลมเหมือนกันแต่จัดวางไม่เหมือนกันนะครับแต่จัดวางไม่เหมือนกันนะครับลักษณะจัดวางไม่เหมือนกัน ทีนี้พอจัดวางไม่เหมือนกันเครื่องมือที่ใช้ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ เวลาเขียนรูปนี้นอกวงกลมนะครับเวลาเขียนเส้นทแยงใช้มุม30องศา นะครับเวลาเขียนเส้นทแยงนะครับทแยงซ้ายทแยงขวาเนี่ยทแยงซ้ายทแยงขวาทั้งบนและล่าง จะใช้มุม30องศา นะครับ ส่วนอันนี้ จัดวางแบบนี้นะครับ เส้นทแยงจะใช้มุม60องศานะจะใช้มุม60องศานะครับ นะจะใช้มุม60องศานะครับ นักเรียนครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครูลืมปิดไมค์ไมค์ไม่เข้า2ไมค์มันเลยวิ่งว่างวิ่งว่าง นะครับ โอเคนะครับ ตั้งต้นเหมือนกันนะครับก็คือโดยการเขียนรูป วงกลมนะครับเขียนรูปวงกลมนะครับเสร็จแล้วใช้ไม้เซตเนี่ย เอาไป ชิดที่ขอบของเส้นขอบของวงกลมแล้วตีเส้นนะครับตีเส้นตีเส้น ตรงนี้เป็นเส้นตั้งฉากก็ต้องใช้เครื่องมือนะครับ นะครับ เรามาสาธิตนะครับครูจะขออนุญาตสาธิตเลยนะครับตัวหนังสือ ไม่ต้องดูกันมากนะครับขออนุญาตสาธิตเลยนะครับ เป็นกระดาษเปล่าๆอีกแล้วนะครับ กระดาษเปล่าๆอีกแล้วนะครับโอเคนะครับตั้งต้นโดยการเขียน วงกลมนะครับตั้งต้นโดยการเขียนวงกลมนะครับ ตั้งต้นโดยการเขียนวงกลมหนึ่งวง ครูเขียนไว้รอเลย2วงนะครับครูเขียนไว้รอเลย2วง เพราะเรามีการจัดวาง2ลักษณะนะครับมีการจัดวาง2ลักษณะครูต้องเขียนหลายๆรอบเพื่อให้ชัดนะครับโอเค อย่างนี้นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้บอกว่าใช้มุม30กับมุม60องศานะครับใช้มุม30กับมุม60องศา นะครับฝั่งนี้ครูบอกว่าใช้มุม30องศาฝั่งนี้ใช้มุม60องศาโอ้ยมองไม่เห็น นะครับ ขออนุญาตแป๊บนึงขยับขึ้นไป เห็นไหม เบี้ยวนะครับกล้องมันจะเบี้ยวเบี้ยวนิดนึงนะครับ พอได้เนาะพอได้นะครับ นะครับ ทีนี้ เซตสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับเซตนี้เรียกว่าเซต30 60นะครับเซตนี้เรียกว่าเซต30 60นะครับ ส่วนเซตหน้าตาแบบนี้เรียกว่าเซต45นะครับมันจะมีมุม45 2มุมอันนี้เราจะไม่ได้ใช้ในรูปนี้เอาขยับออกไป นะครับ มุมนะครับในรูปสามเหลี่ยมจะมีด้วยกัน3มุมนะครับมุมนี้เรียกว่ามุมฉากก็คือ90องศา นะครับมุมแหลมๆตรงนี้มุมเล็กกว่านะครับก็คือมุม30องศามุมตรงนี้นะครับใหญ่กว่านิดนึงก็คือเป็นมุม60องศาเวลาใช้นะครับอยากใช้มุมไหนต้องเอามุมนั้นนะครับมาแตะกับ ให้ติดกับตัวไม้ทีนะครับอยากใช้มุมไหนนี่ไม้ทีเนาะเราอยากใช้มุม30ก็เอา30มาแตะกับไม้ทีตรงนี้นะครับเราอยากใช้60นะครับเราอยากใช้60ก็เอา60มาแตะกับไม้ที นั่นคือวิธีการใช้นะครับนี่คือวิธีตอนนี้ครูจะทำ30ก่อนเราก็ต้องเอา30มาแตะกับไม้ที นี่แตะกับไม้ทีอย่างนี้นะครับ แล้วเลื่อนให้ไปชิดกับ เส้นรอบรูปวงกลมนะครับเลื่อนไปชิดกับเส้นรอบรูปวงกลมแบบนี้เสร็จแล้วเราทำการตีเส้นนะครับเราทำการตีเส้น ก็จะได้เส้นนี้ออกมา1เส้นนะครับ นะ เลื่อนไปแตะข้างบนนะครับเลื่อนไปแตะข้างบนให้แตะนะครับ ให้แตะข้างบนนะครับให้แตะข้างบน แตะเสร็จเรียบร้อยตี1เส้นนะครับ ก็จะได้แบบนี้ นะเสร็จแล้วเราทำการ อันนี้ ทะแยงทางด้านขวามันก็จะเหลือทะแยงทางด้านซ้ายเราก็พลิกเซตนะครับพลิกเซต ให้เราใช้30 30ก็ยังคงแตะอยู่กับขอบไม้ทีนะครับ แล้วเราก็เลื่อนให้ไปแตะกับ ตัว ขอบรูปนะครับเสร็จแล้วเราก็เลื่อนแล้วก็ตีเส้นนะครับ ข้างบนก็เหมือนกันนะครับมันจะมีฝั่งตรงกันข้าม มีฝั่งตรงกันข้ามนะครับแล้วก็ไปแตะกับ แล้วก็ตีเส้นนะครับ อันนี้นะครับก็จะได้และ4เส้นยังเหลืออีก2เส้นซึ่งเป็นเส้นแนวตั้งนะครับก็คือใช้มุม90ก็จะเป็นเอา90เนี่ยมาชิดกับขอบ มาชิดกับไม้ตัวไม้ทีแล้วเราเลื่อนไปแตะกับขอบของตัว ขอบของวงกลมนะครับแล้วเราตีเส้นทั้งสองฝั่งนะครับแล้วเราทำการตีเส้นทั้ง สองฝั่งนะครับ ก็จะได้เป็นรูป ห้าเหลี่ยมใน วงกลมนะครับก็จะเป็นรูปห้าเหลี่ยมในวงกลมในกรณีนี้จัดวางแบบนี้นะครับใช้มุมถ้าจัดวางอยากได้มุมแบบนี้ก็อยากได้จัดวางแบบนี้นะครับก็คือเอาปลาย มุมมันเนี่ยเป็นฐาน ก็ต้องใช้มุม30นะครับทีนี้ถ้าเป็นมุม60ล่ะมันจะเป็นแบบไหน ถ้ามุม60ตั้งอย่างนี้นะครับมุม60ตั้งอย่างนี้นะครับ หลักการเดิมก็คือ แตะที่ขอบรูปนะครับเอาขอบไม้บรรทัดขอบไม้เซตแตะที่ขอบรูปนะครับ นะฐานต้องแนบสนิทกับตัวไม้ทีนะครับแล้วก็ขีดเส้น ข้างบนก็เหมือนกัน นะครับขีดเส้น ได้ฝั่งหนึ่งทะแยงทางด้านขวามือแล้วเราก็พลิกเซตนะครับพลิกเซต แล้วเราก็ ทะแยงทางด้าน ซ้ายมือนะครับทะแยงทางด้านซ้ายมือนะครับทั้ง สองด้านของวงกลมนะครับทั้งสองด้านของวงกลม ก็จะได้แบบนี้นะครับก็จะเหลือเส้นทางด้าน แนวนอนนะครับก็เหลือเส้นทางด้านแนวนอนเราก็ทำการ ตีเส้น ทางด้านแนวนอนเราจะใช้ไม้ทีนะครับจะใช้ไม้ทีก็ใช้ไม้ทีตีเส้นนี้จึ๊บ นะตีเส้นนะครับตีเส้นนะ เวลาไม้ทีนะครับเลื่อนไปไหนมุมเนี้ยนะครับเรามองไม่เห็นในกล้องต้องยึดขอบหัวไม้ทีต้องติดกับขอบโต๊ะเสมอก็จะได้วงกลมที่หกเหลี่ยมที่เป็น วางจัดวางแบบนี้นะครับนี่คือหกเหลี่ยม